สวัสดีค่ะ Wiwi63 Channel นะคะ วันนี้เราจะมาปลูกไม้ด่างกัน จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่นะคะ ไม้ด่างเพิ่งได้มาค่ะ สดๆเลย สวยไหมคะ ต้นถุง อันนี้ถุงเงินถุงทอง อันนี้จะออกสีขาวใช่ไหมคะ มันจะออกมีเขาจะมีสีออก นี่ค่ะ เขาจะมีสีออก ขอบจะเป็นออกเป็นสีทองทอง สีเหลืองเหลือง อันนี้เป็นสีขาว เมื่อโตขึ้นมาแล้วก็เป็นสีขาวแล้วตอนเล็กก็จะเป็นสีออกเหลืองใช่ไหมคะ ก็เลยเป็นถุงเงินถุงทอง อยู่ในต้นเดียวกันใช่ไหมคะ ผู้รู้น่าจะใช่เนาะคะ อันนี้โตขึ้นมาเขาก็เป็นขาวเลย ตอนเล็ก ตอนยอดอ่อนเขาอะค่ะ เขาเรียกว่าหลอดเหรอคะ จะเป็นสีทองก่อน แล้วก็กลายมาเป็นสีขาว ก็เลยเป็นต้นถุงเงินถุงทองใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ เราได้มาขนาดนี้ ต้นเล็ก เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันนะคะ ได้มา มีดินที่เตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะคะ ได้มา3ต้นค่ะ ได้มา3ต้น ใบนี้ใบแก่แล้ว อันนี้ก็เป็นเหลือใบเดียว เขาน่ารักจังเลย มีถุงห้อยอยู่ตรงข้างล่างด้วย มีสายข้างล่าง เหมือนมองไปมันก็เหมือนผีเสื้อเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราลงมือปลูกกันเลยค่ะ ไม่ได้เสียเวลา อันนี้เขาก็จะเหลืองนิดนึง เราเอาออกดีไหม เอาออกดีกว่าเนาะ มาค่ะ ดินที่เตรียมไว้ก็มีดินเก่ากาบมะพร้าวสับ แล้วก็มีแกลบนะคะ ผสมกัน เราก็จะเอาปุ๋ยใส่ด้านข้างเขาก่อน มองเห็นไหมคะ เราจะเอาดินใส่ด้านข้างก่อน แล้วเราก็จะเอากลบลงอีกทีหนึ่ง เอาดินกลบอีกรอบนึง เนี่ยค่ะ กดเบาๆนิดนึง เราได้แล้วนะคะ เราก็จะได้เท่านี้เลย ลักษณะใบเขาสวยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ทำแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวอีก2ต้นเดี๋ยวก็ทำเหมือนกันนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำรดก็จบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าจะโตแค่ไหนนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม เอาไว้กดติดตามแล้วไว้ดูคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะโตขนาดไหนนะคะ จะรอดหรือไม่รอดนะคะ